สุภาษิตบทที่ 25 ข้อที่ 25 ข่าวดีจากแดนไกลเหมือนน้ำเย็นที่ให้แก่คนที่กระหายโอ้โหกำลังหิวน้ำมากหิวน้ำมากได้น้ำเย็นๆสักแก้วชื่นใจความชื่นใจนี้เหมือนกับคนที่ได้ยินข่าวที่มาจากแดนไกลไม่ใช่ข่าวร้ายแต่เป็นข่าวดีมันชื่นใจจริงๆสุภาษิตบทที่15ข้อที่30บอกว่าข่าวดีทำให้ร่างกายสดชื่นคือบางคนกำลังเหนื่อยกำลังล้าอยู่ดีโอ้ข่าวดีครับข่าวดีมีอะไรเกิดขึ้นมาโอ้ก็มีกำลังขึ้นทันทีน้ำเย็นเนี่ยทำให้จิตวิญญาณสดชื่นร่างกายสดชื่นจิตใจชื่นบานสำหรับคนที่กำลังหิวน้ำมากๆฉันใดก็ฉันนั้นข่าวดีก็ทำให้จิตวิญญาณของคนที่ได้รับฟังข่าวดีนั้นนะสดชื่นชื่นบานดังนั้นข่าวดีจึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับจิตวิญญาณที่อ่อนล้าและเหนื่อยอ่อนคนที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานหรือเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางในประเทศในแถบนั้นที่ร้อนๆที่มีทะเลทรายมีอากาศที่ร้อนอบอ้าวร้อนร้อนไม่อบอ้าวเนาะร้อนร้อนระอุนะการที่เขาได้พบกับลำธารที่มีน้ำสะอาดน้ำเย็นชื่นใจโอ้เหมือนกับเป็นการพบสิ่งที่ มีค่ามหาศาลสำหรับเขาฉันใดก็ฉันนั้นข่าวดีที่มาจากแดนไกลก็นำความยินดีมาสู่คนที่ได้ยินโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าข่าวดีนั้นเกี่ยวข้องกับเขาข้อนี้ก็เลยสำคัญมากถ้าข่าวดีเช่นโอ้โหคุณได้รับเลือกเป็นผู้นำหมู่บ้านโอ้น่าชื่นใจโอ้มีคนเขาจะเอาเงินมาให้คุณ20ล้านโอ้นี่น่าชื่นใจโอ้ลูกชายของคุณสอบได้อันดับหนึ่งได้ทุนเรียนชั่วชีวิตโอ้นี่น่าชื่นใจข่าวดีพวกนี้ก็ทำให้ชื่นใจแต่จะมีข่าวอะไรนะเป็นข่าวดีที่สุดในโลกเพื่อคนจะได้ชื่นใจแน่นอนครับไม่มีข่าวใดดีกว่าข่าวประเสริฐข่าวแห่งพระกิตติคุณข่าวดีที่บอกว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อช่วยคุณให้รอดพ้นจากสิ่งที่คุณกำลังตกเป็นทาสของมันอยู่หรือสิ่งที่คุณกำลังพ่ายแพ้หรือสิ่งที่กำลังทำลายคุณอยู่ข่าวดีเรื่องของพระคุณของพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงประทานพระคุณมาให้แก่คุณแล้วโดยทางพระเยซูคริสต์เรื่องของพระกิตติคุณเรื่องของข่าวดีข่าวประเสริฐเนี่ยเป็นเรื่องของการบอกว่าความโปรดปรานและความปรารถนาดีของพระเจ้าจากแดนไกลเนี่ยมีมายังตัวเขามีมายังเขาซึ่งพระเจ้าให้ความโปรดปรานและความปรารถนาดีแก่เขาเนี่ยโดยการส่งพระผู้ช่วยให้รอดมาช่วยเขาคือพระเยซูคริสต์เพื่อช่วยเขาให้พ้นจากบาปการกระทำและสามารถนำเขาไปสู่พระพรที่ยิ่งใหญ่ได้นั่นจึงช่างเป็นข่าวที่แสนดีจริงๆนอกจากนี้ข่าวดีนั้นยังบอกว่าพระเจ้าได้นำการอภัยบาปที่เขาเคยทำในอดีตที่ผ่านมามาให้แก่เขาพระเจ้าได้นำเอาความชอบธรรมที่มนุษย์พยายามทำตัวให้เป็นคนดีเนี่ยทำไม่ได้แต่พระเจ้านำมาให้แก่เขาพระเจ้าได้นำชีวิตนิรันดร์ซึ่งมนุษย์ทั้งหลายไม่มีใครอยากไปลงนรกอยากจะพ้นนรกเข้าสู่สวรรค์พระเจ้านำสิ่งนั้นมาให้กับเขาโอ้โห ข่าวดีจากแดนไกลนี้ช่างเป็นข่าวดีจริงๆแล้วก็แดนนี้ไกลมากด้วยมาจากสวรรค์เหมือนอย่างที่อิสยาห์บทที่52ข้อที่7บอกว่าเท้าของผู้นำข่าวดีช่างงามจริงหนอคือผู้นำข่าวที่ประกาศสันติภาพอันเป็นข่าวอันน่ายินดีช่างดีจริงๆขนาดเท้ายังงดงามเลยนะครับช่างเป็นเรื่องของข่าวดีจริงๆตอนที่พระเยซูมาบังเกิดแล้วก็ทูตสวรรค์ก็มาปรากฏกับคนเลี้ยงแกะในลูกาบทที่2ข้อที่10ทูตสวรรค์บอกว่าอย่ากลัวเลยเรานำข่าวดีมาบอกกับพวกท่านคือความยินดีอย่างยิ่งมาถึงคนทั้งหลายเพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของท่านคือพระเยซูคริสต์ได้มาบังเกิดที่เมืองดาวิดทูตสวรรค์ยืนยันว่าข่าวของพระเยซูเนี่ยเป็นข่าวที่จะนำความยินดีอย่างยิ่งมาสู่ทุกคนที่ได้ยินและรับเอาและก็เชื่อข่าวดีนั้นข่าวดีนั้นก็คือว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาในโลกนี้เพื่อช่วยคนบาปให้รอดนี่คือข่าวดีข้อนี้ก็เลยสำคัญมากบอกว่าเราสามารถทำให้ใครก็ตามที่เราเจอเนี่ยได้ชื่นใจเหมือนกับได้กินน้ำเย็นๆขณะที่เขากำลังกระหายเหมือนกับที่จิตวิญญาณเขาที่กำลังแห้งผากหาทางออกของชีวิตไม่เจอได้พบกับความชุ่มชื่นชื่นใจโดยการนำข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์ไปบอกให้กับเขาวันนี้เราสามารถทำสิ่งดีๆต่างๆให้กับเพื่อนหลายอย่างซื้อของขวัญวันเกิดให้ทำสิ่งดีๆให้กับเขาช่วยเหลือเขาให้เงินแก่เขาเพื่อเมื่อในยามที่เขาตกระกำลำบากทำสิ่งดีๆมากมายแต่สิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำให้กับเพื่อนของเราได้ก็คือนำน้ำเย็นๆที่แสนชื่นใจมอบแด่เพื่อนของเราผู้ที่มีจิตวิญญาณที่กำลังหิวกระหายแห้งผากนั้นก็คือว่านำข่าวดีไปยังเขาข่าวดีจากสวรรค์พระเยซูนำความรอดมาสู่เขานำการอภัยบาปมาสู่ชีวิตของเขาพระเยซูได้นำสันติสุขซึ่งมีค่ายิ่งกว่าความสุขใดๆในโลกมามอบให้กับเขาพระเยซูได้นำชีวิตที่ครบบริบูรณ์มาให้กับเขาแล้วช่างเป็นข่าวที่ดีจริงๆขอให้เราทั้งหลายผู้ที่เป็นทูตของพระเยซูคริสต์ผู้รู้ข่าวดีนี้และผู้ได้รับมอบข่าวดีนี้ให้ไปบอกกับคนอื่นนั้นให้เราทำหน้าที่ของเราอย่างสัตย์ซื่อบอกข่าวดีแก่วิญญาณที่หิวกระหาย